ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์ประโคนชัยหรือเซียนประโคนชัยนะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนา 2566 นะคะ ก่อนจะไปชมงวดใหม่นนทิยาจะให้ชมงวดเก่านะคะ แนวทางของอาจารย์เพิ่นจะให้บ่หลายคู่นะคะให้น้อยๆคู่นะคะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดเลยนะคะ เลขวิ่งเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้วิ่ง0กับ5กับ2วิ่งได้บนล่างนะคะ เน้นที่เลข0กับเลข5นะคะก็เข้าทุกงวดนะคะ เลขวิ่ง แต่ว่าเลข2ตัวบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ใกล้เคียงนะคะ บางครั้งก็เข้า3ตัวตรง บางครั้งก็3ตัวโต๊ดแนวทางของอาจารย์ประโคนชัยหรือเซียนประโคนชัยสิเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้0506เลขออก0880นะคะ เลข2ตัวเพิ่นก็จะให้หางเดียวนะคะ แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นก็จะให้แบบนี้คือกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่งวดนี้เพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆเลข3ตัวหางเดียวนะคะ เลขวิ่งก็ให้มาแบบเก่านะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์ประโคนชัยหรือเซียนประโคนชัยในงวดวันที่1มีนา2566นะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เวลานี้รบกวนบ่เวลางานบ่
<laughs> บ่รบกวนผมก็บ่ได้ยินคือกันที่นนทิยาโทรมานี่
อ๋อ ไอ
โทรมาตั้งหลายสาย
ฝนตกบ่ค่ะโทรไปสี่สายแล้วมั้งฝนตกบ่ค่ะอยู่กรุงเทพฝนตกบ่
บ่เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเปิดเสียงโทรศัพท์
อ๋อ <laughs> ตั้งระบบสั้นไว้บ่
แม่นเพราะว่ามันเบิ่งงานนำนะก็เลย
ค่ะค่ะ
บ่ได้ยินเสียงเลยบัด
อืม อยู่กรุงเทพฝนบ่ตกแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ตกเมื่อวานนี่ตกจากเช้าฮอดบ่าย
อืม
3เลยตกหนักมาก
โอ้ <laughs> ตกหนักคือบ่ไหลมาตกอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแน่บ่ตกเลยมีแต่ลม
ยังว่าตกโอ้ยตกตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายนะ
อื
บ่าย 3
มอยู่ต่างจังหวัดบ่ตกเลยค่ะ ลมอย่างเดียว
ครับ
แนวทางของอาจารย์เฮ็ดไว้ไปค่ะงวดนี้เฮ็ดไว้ไป
แนวทางก็เฮ็ดไปแล้วครับ
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เอาเลขวิ่งก่อน
วิ่ง ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เลขวิ่งค่ะ
เลขวิ่งมี 4
มี 4ค่ะ
มี 8 มี 9
มี 4 มี 8 มี 9ค่ะ
ครับผม
เน้นตัวใดค่ะอาจารย์ มี 4 มี 8 มี 9เลขวิ่ง
วิ่งนี่บ่
ค่ะ
วิ่งก็เน้น 4 กับ 9อ่ะ
เน้น 4กับเน้นเลข 9ค่ะ
ครับ 8 รอง
ค่ะ
ครับผม
วิ่งบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่นครับ วิ่งบนล่าง
ค่ะ จับคู่เลยค่ะ
ครับ จับคู่ก็มี 46
46ค่ะ
19
19ค่ะ
ครับ แค่นี้แหละ
เลขสามตัวมีบ่ค่ะอาจารย์
สามตัวก็ 846
846ค่ะ
ครับ สำหรับโค้งแรก
846เลข 46กับ 19นี่เน้นชุดใดค่ะอาจารย์
46กับ 19นี่เล่น เน้นไว้ทั้งสองเลย
เน้นทั้งสองชุด สรุปแล้วให้เลขสามตัวหางเดียวมันปะค่ะ
แม่นครับ
<laughs> โอ้ยนนทิยาจะสิเว้าจังใดให้ได้10 นาทีเนาะ
แล้วก็ไอ้ 46นั่นละเป็นสองตัวนะ
ค่ะ
46กับไอ้ 19อ่ะ
ค่ะนนทิยาขอทวนเลขอาจารย์จักหน้อยหนึ่งอาจารย์เซียนประโคนชัยงวดวันที่1 มีนา 2566เลขวิ่งเลขแลนมี 4มี 8มี 9เน้น 4กับ 9สามารถวิ่งได้บนล่าง เลข2ตัวจับคู่ให้ก็จะมี 4 6 1 9น้ำหนักซ้ำกันเน้นซ้ำกันแต่ว่าเลข3ตัวให้หางเดียวคือ8 4 6ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมตรงกันครับ
นนทิยาขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะเพิ่นมักจะให้ต้องงวดแบบนี้แล้วเพิ่นก็จะให้น้อยๆนะคะเลขวิ่งของอาจารย์ไม่เคยหลุดเลยนะคะเพิ่นก็ให้มาบ่หลายนะคะเลข2ตัวกับ2คู่เลข3ตัวหางเดียวนะคะแต่ว่าจะมีโค้งสุดท้ายคือก่อนหวยออกอาจจะเป็นก่อนหวยออกมือหนึ่งหรือวันหนึ่งนะคะเขาก็ค่อยมาลุ้นนำกันว่าเพิ่นจะให้เป็นตัวใดนะคะ ก่อนหวยออกนี่อาจจะเป็นเลขความฝันนะคะ ในคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ งวดวันที่ 1 มีนา 2566 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะ 4 มี 4 มี 8 มี 9 ตัวเน้นก็คือ 4 กับ 9 ที่นนทิยาวงไว้สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เลข 2 ตัวก็มี 4 6 1 9 นะคะ ให้น้ำหนักซ้ำกันเน้นซ้ำกันนะคะ เลข 3 ตัวหางเดียวคือ 846 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาทายถ้ำให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อใกล้ๆมือเขาก็มาตามอีกที่หนึ่งนะคะ ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียง แล้วก็เพิ่นสิสรุปเลขให้ตัวใดนะคะนนทิยาก็จะขอจบคลิปเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ ไว้ในเพียงคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ